เลิกพยายามกับความสัมพันธ์นี้ เรื่องราวมันจะเป็นยังไงต่อ จากคำถามนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาให้ไพ่เล่าเรื่องและตอบคำถามนี้กันค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยนี่คือพลังงานรวม อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้เนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาลุ้นในคำตอบของไพ่เล่าเรื่องนะคะว่า ถ้าคุณเลิกพยายามกับความสัมพันธ์นี้ ไม่ตื้อไม่ตามปล่อยแม่งเลยนะคะ ความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นยังไงต่อนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มดูจากสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะตอนนี้นะเวลานี้กันค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นมาบ้างนะคะ ใบแรกไพ่มันขึ้นมานะคะ เด็กถือเหรียญคือการพยายามนิ่งอยู่ในจุดของตัวเองค่ะ เอาจริงๆนะคะ ใจของคุณความคิดของคุณนะเวลาเนี้ย คุณต้องการความชัดเจน และคุณต้องการในการเดินหน้า คุณต้องการความสัมพันธ์ที่มันมั่นคงนะคะ แต่ในขณะเดียวกันดูเหมือนตัวเขาเองอ่ะก็ยังไม่ 100% กับคุณ ยังเป็นอะไรที่ คุณต้องเหนื่อย คุณต้องพยายาม ซึ่งณเวลาเนี้ยคุณต้องการที่จะ ปล่อยแล้ว คนเราทุกคนนะคะ เมื่อเราพยายามณจุดจุดหนึ่งเราจะรู้สึกเหนื่อยค่ะ อย่างที่บอก คนที่ใช่ไม่ต้องพยายาม แต่คนที่พยายามอยู่ คุณคือคนที่ไม่ใช่สำหรับเขา นะคะพอไพ่มันขึ้น The Chariot คือดูเหมือนเขาก็ไม่ได้เห็นคุณค่าของเรา เขาก็ไม่ได้ดูจะใส่ใจเรา งั้นกลับมาที่คำถามค่ะว่าถ้าคุณเลือกที่จะนิ่ง ไม่พยายาม ปล่อยเลย ความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นยังไงต่อดีคะ ไพ่ใบแรกนะคะ คุณเริ่มทำใจได้ คุณเริ่มทำใจได้ คุณเริ่มจะกลับมาอยู่กับตัวเอง แล้วคุณอยากจะตัด อยากจะเอาเขาออกไปจากชีวิตแล้วนะ เพราะคุณเบื่อสภาวะอะไรก็ตามที่ทำให้คุณแบบกังวลใจไม่มั่นใจ ความรู้สึกของการที่อยู่ในจุดที่เขาไม่ชัดเจนน่ะ มันทำให้เรารู้สึกว่าไม่มีความมั่นคงในชีวิตเลยนะคะ ซึ่งที่ผ่านมาในการคบกับคนคนนี้ หรือในช่วงตอนนี้มันทำให้คุณรู้สึกแบบ เฮ้ยเขาไปไหน เขาทำกับเขาไปไหนกับใคร เขาทำอะไร ทำไมมีอะไรเขาถึงไม่บอกฉัน มันมีแต่คำถามทำไม ทำไม ทำไม ทำไมเต็มหัวคุณไปหมดเลยอ่ะ คุณไม่มีความมั่นใจอะไรในความรู้สึกของตัวเองสักอย่างเดียว นะคะ คุณอยากจะเป็นอิสระ นะคะ คือพอถอยห่าง พออยู่กับตัวเอง คุณเริ่มที่จะโอเค เริ่มมองหาในสิ่งที่ตัวเองมีมากขึ้น แล้วก็เริ่มมีความสุขกับตัวเองมากขึ้น เพราะฉะนั้นน่ะคุณก็เลยคิดอยากจะตัดเขา แล้วตัวเขาล่ะ พอคุณไม่สนใจไม่อะไร เขาโอเคไหม ตัวเขาเองอะ แต่คนคนนี้ความรู้สึกช้านะกว่าที่เขาจะรู้ว่าคุณแบบเริ่มนิ่งเริ่มถอยห่างอะน่าจะผ่านไปเป็นสัปดาห์แล้วล่ะเขาก็จะแบบเอ๊ะสงสัยว่าตัวคุณน่ะคุณเปลี่ยนไปคุณมีใครหรือเปล่า เขาจะนึกถึงคุณมากขึ้นค่ะ นะคะแล้วการที่คุณเงียบไปเนี่ยเขาจะพยายามอะไรเพื่อคุณบ้างไหม เขาจะกลับมาสนใจคุณแต่ในขณะเดียวกันคุณไม่เอาเขาแล้วนะ ความรู้สึกของคุณเนี่ย มันไม่เหมือนเดิมอะค่ะ ความรู้สึกของคุณพอการที่เราถอยห่างจากสิ่งที่เป็นคำว่า toxic อะ แล้วเรามาอยู่กับตัวเองอะเฮ้ยอยู่กับตัวเองอยู่ได้นี่นาอยู่กับตัวเองแล้วมันก็สบายใจขึ้นนี่นาใช่คุณยังคิดถึงเพราะไอ้ความรู้สึกที่ว่าจะกลับมาหรือเปล่าเพราะลึกๆในใจคุณก็มี sense ว่าเขาจะกลับมานะคะถามว่าเขากลับมาไหมกลับ นะคะแต่กลับมาเนี่ยคุณก็ไม่ไว้ใจเขาแล้วถามว่าสุดท้ายกลับมาเนี่ยมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันดีขึ้นไหมไม่ดีค่ะ ไม่มีดีเลย ไม่ดีเลยแค่ยังรู้สึกว่ายังนึกถึงกัน ยังมีความผูกพันกันแต่อย่างที่บอกว่าจุดหนึ่งที่มันไปต่อได้ยากก็คือความรู้สึกที่ไม่ไว้ใจกันเหมือนเดิมความรู้สึกที่ว่าเหนื่อย คนนึงเหนื่อยอีกคนนึงถามว่าพยายามอย่างจริงจังไหมก็ไม่ได้จริงจัง แล้วมันเหมือนยังมีเรื่องเกี่ยวกับปัญหาเดิมๆอ่ะที่มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ นะคะ ดังนั้น ในสิ่งนี้ในคำถามนี้ อูว่าคุณลองถามตัวเองก่อนว่าการมีคนคนนี้อยู่ในชีวิตอะมันมีความสุขจริงหรือเปล่า เวลาที่เรา จะไปต่อกับใครสักคนได้ยาวๆอะ มันคือความสบายใจหรือเปล่าคะ แล้วการที่เรากังวลการที่เราไม่มั่นใจมันเป็นพลังงานลบที่สะสมอยู่ในความรู้สึกของคุณน่ะจนคุณรู้สึกว่าคุณไม่ไหวคุณอยากถอยออกมา ที่ผ่านมาคุณพยายามในการประคองในการเดินหน้าและตัวคุณเองอ่ะชีวิตของคุณคุณต้องการความมั่นคงการก้าวไปข้างหน้าใน part ของงานใน part ของการเงินหรือความก้าวหน้าในชีวิตอ่ะแต่ความรู้สึก ไม่มั่นใจในความสัมพันธ์มันถ่วงความรู้สึกคุณน่ะมันทำให้คุณแบบก้าวหน้าถอยหลังก้าวหน้า เดินไปข้างหน้าแล้วก็ถอยหลัง จังหวะชีวิตคุณมันไม่ใช่อ่ะ คุณน่ะเป็นคนเก่งนะและสามารถทำอะไรด้วยตัวเองได้เยอะมากดังนั้นถ้ากลับมาแล้วมันยังเป็นอะไรที่ยังคาราคาซังแล้วยังเป็นปัญหาเดิมๆเอากลับมาเพื่ออะไรคะกลับมาเพื่อเป็นภาระทางความรู้สึกของคุณอีกครั้งหรอ ชีวิตของคุณเนี่ยควรจะก้าวไปได้ไกลมากกว่านี้ไม่ใช่เหรอคะ แต่แล้วแต่ค่ะ ถ้าคุณเลือกในการที่จะไปต่ออย่างที่บอกเลยค่ะว่า กับความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะไม่ได้ healthy ในความรู้สึก แต่อย่างที่บอกว่ามันมีความนึกถึงกันมันผูกพันกัน ผูกพันนึกถึง แต่สุดท้าย นิสัยและปัญหาเดิมๆมันก็ไม่ได้เคลียร์ไม่ได้หายไป ถามใจตัวเองว่ายอมรับได้ไหม ถ้ายอมรับได้ก็ไปต่อ แต่ถ้ายอมรับไม่ได้ การที่เราเลือกตัวเอง และเลือกความสบายใจของตัวเอง ในการที่จะเดินหน้าในการเปิดโอกาสให้ชีวิตของตัวเองได้ก้าวไปสู่สิ่งใหม่ๆ มันย่อมดีกว่าการจมปลักอยู่กับสิ่งเดิมหรือเปล่าคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่เล่าแล้วหมออธิบายตามสิ่งที่เห็นนะ